ผลตรวจออกมาแล้ว สองตายาย โดนวางยาชนิดรุนแรง ฝีมือลูกสาวตัวแสบ ฮุบสมบัติ ห้าร้อย ล้านบาท ผลตรวจออกแล้ว สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ยืนยัน สองตายายถูกวางยากล่อมประสาทชนิดรุนแรง ฝีมือของลูกสาวคนเล็ก ฮุบสมบัติ ห้าร้อย ล้านบาทกรณีสองตายายเดินทางเข้าร้องทุกข์หลังถูกลูกสาวคนเล็กวางยาเพื่อฮุบสมบัติกว่า ห้าร้อย ล้านบาท ผ่านการโอนทรัพย์สินต่างๆไปเป็นชื่อของลูกสาวคนเล็กโดยที่ไม่รู้ตัวและนำเงินไปใช้ ล่าสุดตายายได้ไปตรวจเส้นผมหาสารพิษที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมโดยวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดพาสองตายายมายังศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลเพื่อฟังผลการตรวจเส้นผมของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เบื้องต้นจากการตรวจเส้นผมของยายพบสารเคมีบางชนิดที่เป็นสารเสพติดซึ่งจากการตรวจสอบย้อนหลังกลับไปพบว่าเป็นยาที่อยู่ในช่วงที่อยู่กับลูกสาวคนเล็กพอดีค่อนข้างชัดเจนว่ายายและตาถูกวางยาในช่วงเวลาที่พำนักกับลูกสาวคนเล็กด้านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีระบุว่าทางศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลทำหน้าที่แจ้งผลการตรวจจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมให้ตายายรับทราบเท่านั้นส่วนหลังจากนี้ในทางคดีเป็นเรื่องของตำรวจโดยผลการตรวจเส้นผมของคุณตานั้นไม่พบสารหรือวัตถุออกฤทธิ์แต่อย่างใดส่วนผลของเส้นผมคุณยายนั้นพบสารออกฤทธิ์ส่งผลต่อการกล่อมประสาทแต่ขอสงวนชื่อยาแต่เป็นยาที่วัยรุ่นชอบนำไปผสมเป็นยามึนเมาด้านทีมนักวิทยาศาสตร์ได้ระบุว่ายาที่ตรวจเจอเป็นยาแก้ปวดชนิดรุนแรงที่มีความรุนแรงระหว่างพาราเซตามอลกับมอร์ฟีนโดยผลการตรวจเส้นผมทั้งสองคนพบว่าตัวอย่างที่ได้มาจากเส้นผมของคุณตามีความยาวเพียง ห้าจุดสอง เซนติเมตรจึงทำให้ย้อนกลับไปได้เพียงแค่ ห้า เดือนคือประมาณเดือนพฤษภาคม หกหก ที่ผ่านมาจึงไม่พบตัวยาที่ผิดปกติพบเพียงแต่ยาที่ทานตามปกติเพื่อรักษาอาการ สามถึงสี่ ตัว ส่วนผมของคุณยายมีความยาวถึง สิบสามจุดเจ็ด เซนติเมตร สามารถตรวจย้อนไปถึงเดือนสิงหาคม หกห้า จึงมีการตรวจเปรียบเทียบกันในช่วงเดือนพฤษภาคม หกหก กับเดือนสิงหาคม หกห้า ที่อยู่กับลูกสาวคนเล็กพบว่าทั้งสองช่วงเวลามียาที่คุณยายทานรักษาอาการปกติประมาณ สามถึงสี่ ตัว แต่ในช่วงเดือนสิงหาคม หกห้า ปรากฏว่ามีสารยาถึง หกถึงเจ็ด ตัว โดยตัวที่เพิ่มมา สองถึงสาม ชนิด พบว่าเป็นยารักษาอาการแก้ปวดชนิดรุนแรง เชื่อว่าเป็นยาที่ทานในระหว่างอยู่กับลูกสาวคนเล็ก โดยยาตัวนี้จะส่งผลต่อระบบประสาทและทำลายสมอง